ในวันนี้ ก็ถือได้ว่าญาติโยมได้ รวมกัน มาแสดงออกถึงความนอบน้อมสักการะเคารพ นับถือ ครูอาจารย์และหมู่สงฆ์ ที่ได้ทำหน้าที่ในการ พร่ำสอนทางธรรม ให้กับพวกเรา ซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญที่เกี่ยวโยงกัน อย่างแยกจากกันไม่ได้ก็คือ ฐานะของพระสงฆ์กับชาวบ้านครูบาอาจารย์และก็ศิษย์ ซึ่งความเกี่ยวโยงกัน สองอย่างนี้ ได้ถือว่าเป็นหัวใจของการใช้ชีวิต ในตัวมนุษย์ที่มี พุทธศาสนา เป็นเครื่องนำทางชีวิต ถ้าเราไม่มีพระสงฆ์ เป็นผู้คอยนำสืบศาสนาและไม่มีครูอาจารย์คอยอบรมสั่งสอน พวกเราก็ไม่สามารถประพฤติธรรมให้ถูกต้องตรงตามธรรมได้ เพราะลำพังตัวมนุษย์เองไม่สามารถที่จะประพฤติตนให้ถูกต้อง ตามหลักสัจธรรม ได้โดยลำพัง จึงจำเป็นจะต้องอาศัยหมู่สงฆ์ซึ่งเป็นแบบอย่าง ที่เรียกว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ สงฆ์ที่จะสามารถเป็นที่พึ่งในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ เราจะสามารถเห็นข้อประพฤติปฏิบัติ หลักการทางศาสนา จากหมู่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นผู้เป็นบุคคลที่แสดงออก ถึงข้อประพฤติและข้อปฏิบัติ ด้าน การกระทำที่ปราศจากโทษ พระสงฆ์ได้ชื่อว่าเป็นผู้รักษากายกรรมวจีกรรมและก็มโนกรรม ให้เป็นไปในทางที่ ประกอบด้วยศีลสมาธิปัญญา ซึ่งท่านก็เป็นตัวอย่างอันดีในสังคมที่แสดงออกให้ผู้คนได้ทราบถึงการฝึกฝนพัฒนาอบรมจิตใจตนเองและขัดเกลาจนถึงการสิ้นอาสวะกิเลสนั่นหมายถึงว่า เรา สามารถใช้ชีวิตได้ โดยฝืนอำนาจแห่งตัณหาเพื่อเข้าไปถึง จุดแห่งความเป็นอิสระจากตัณหาเพราะถ้าเมื่อใดก็ตาม ที่จิตของพวกเรา ตกอยู่ภายใต้การครอบงำของตัณหาจิตนั้นจะไม่สามารถเข้าถึงความดับทุกข์ได้การฝึกฝนควบคุมตน และอบรมตนเองขัดเกลาตนเองให้พ้นจากการครอบงำด้วยอำนาจแห่งตัณหา ได้ถือว่า เป็น หลักการในการใช้ชีวิต ที่จะทำให้เราปราศจากทุกข์ แล้วบุคคลที่จะสามารถแสดงออกให้เราได้เห็นได้ทราบถึงความเป็นผู้ ใช้ชีวิตโดยปราศจากตัณหาก็คือพระภิกษุสงฆ์ที่ท่าน ฝึกฝนปฏิบัติอบรมตนเองแล้วตามหลักธรรมคำสั่งสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้ว ให้ได้เข้าถึงผลอันควรค่าแก่การบรรลุแล้วแสดงออกให้เราได้ทราบถึงความเป็นผู้เป็นอยู่ อย่าง ไม่มีโทษทางกายวาจาและใจ และโดยความสำคัญก็คือพวกเรา ได้มีความเคารพต่อครูอาจารย์ ผู้ซึ่ง ได้เป็นผู้แสดงธรรม พร่ำสอนธรรม ให้โอวาทธรรม และชี้แนะหลักการการประพฤติตน เพื่อ ฝึกฝนพัฒนาตนเอง ให้เข้าสู่หลักธรรม แล้วเราก็จะได้พบกับ แสงสว่างแห่งพระศาสนานี้คือแสงแห่งธรรม ซึ่งก็เครื่องจะเป็นเครื่อง ส่องทางดำเนินให้กับชีวิตของพวกเรา ได้อย่างถูกทิศถูกทางไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นไปแบบสเปะสปะไร้ทิศไร้ทางไร้ความหมายไร้เป้าหมายหรือว่าไร้จุดหมาย แต่เราจะมีเป้าหมายแล้วก็จุดหมาย ตามหลักทางแห่งพระศาสนาที่ได้ชี้สอนแล้วก็บอกครูบาอาจารย์ได้ชื่อว่าเป็นผู้ มีอุปการะมากในการที่จะพร่ำสอนบอกสอนและแนะนำพวกเราให้เข้าไปถึงทางแห่งการดำเนิน แห่งความ เป็นผู้มีปัญญาเข้าถึงแสงแห่งพระธรรมได้ แล้ว หาก ผู้ใด ฝึกฝนตามหลัก ธรรมคำสอน โดยอาศัยแสงแห่งพระธรรมเป็นเครื่องนำทางชีวิต ก็จะสามารถเข้าถึง จุดสูงสุดของศาสนาก็คือพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง และก็ไม่สามไม่กลับมาสู่การเวียนว่ายตายเกิดอีก